ก็มี FC หลายท่านนะครับ ขอเข้ามานะครับ ว่ารีวิวเส้นหนองบัวระเวเข้าตัวเมืองชัยภูมิให้เบิ่งแน่นะครับ ว่าถนนหนทางเปลี่ยนแปลงไปขนาดใด เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยได้กลับบ้านเนาะครับบ่ได้กลับบ้านบางคนบางท่านก็ไปเฮ็ดงานต่างประเทศเนาะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะรีวิวให้เบิ่งเนาะครับ จากหนองบัวระเวเข้าตัวเมืองชัยภูมิผ่านบ้านใดแน่ถนนหนทางเป็นจังใดแน่เดี๋ยวผมจะรีวิวให้เบิ่งนะครับ นี่คือสี่แยกละเวเมืองใหม่นะครับ ถ้าตรงไปก็ที่ไปอำเภอจัตุรัสนะครับ แต่ว่าผมจะเลี้ยวซ้ายเพื่อจะเข้าตัวเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ จากจุดนี้ไปก็ประมาณ 32 กิโลนะครับ ถึงชัยภูมิเลยนะครับถึงตัวเมืองเลย ถนนหนทางก็สิเป็นสี่เลนเบิดแล้วเนาะพี่น้อง จากหนองบัวระเวไปจนฮอดพูนในเมืองนะครับ เป็นสี่เลนเบิดแล้ว แล้วก็ บาง บ้านบางหมู่บ้านนะครับ จะเป็น barrier แบบนี้บางหมองบางบ้านก็ที่เป็นเกาะกลางนะครับ แล้วเขาก็ผ่านบ้านหัวหนองนะครับ บ้านหัวหนองบ้านแรกที่เขาผ่านนะครับ ออกจากหนองบัวระเวมาแล้วเนี่ย ผ่านบ้านหัวหนองนะครับ แล้วก็ผ่านวัดหลวงปู่จือนะครับ อยู่ทางซ้ายมือเขานะครับ เพิ่นกำลังจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตเนาะครับ วันที่ 29 ถึงวันที่ 4 มกราเด้อครับ พี่น้องมาร่วมทำบุญกันเด้อครับ วัดเขาตะเงาะอุดมพรนะครับ เพิ่นกำลังเตรียมงานกันอยู่นะพี่น้อง มาเฮ็ดบุญหลายๆเด้อครับ ปิดทองฝังลูกนิมิต ของหลวงปู่จือเนาะครับ มาได้เด้อครับพี่น้อง วันนี้ออกจากบ้านหัวหนองมาแล้วก็สิเป็นบ้านปากค่ายครับ นี่คือบ้านปากค่ายเป็นบ้านสุดท้ายที่ จะเข้าตัวเมืองชัยภูมินะครับ นี่คือเป็นหมู่บ้านสุดท้ายของหนองบัวระเวนะครับ ของอำเภอหนองบัวระเว พอข้ามซีไปพุ่นก็สิเป็นอำเภอบ้านข่าวเด้อพี่น้อง นี่มาถึงสะพานข้ามซีแล้ว นี่คือแม่น้ำซีครับ นี่คือแม่น้ำซี ถ้าเขาข้ามสะพานซีไปแล้วก็สิเป็นอำเภอบ้านเข้านะครับ จังหวัดชัยภูมิแล้วเด้อบัดเนี่ย นี่สุดเขตหนองบัวระเวก็สะพานซีเนี่ยแหละพี่น้อง นี่คือบ้านโน้นเปียครับ ออกจากบ้านปากค่ายมาแล้วก็สิเป็นบ้านโน้นเปีย บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านใหญ่ครับหมู่บ้านเก่าแก่อยู่ติดลำน้ำซีเนาะครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับช่วงเลิกงานเด้อพี่น้อง4 โมงกว่าๆ5 โมง บรรยากาศได้เลยครับถนนหนทางก็ขับขี่สะดวกปลอดภัยครับ เพราะว่าช่วงนี้รถใหญ่ก็เซาแล่นแล้วนะครับก็ มีแต่รถน้อยรถเล็กเนาะครับจังใดก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะครับวันนี้มาถึงตลาดแรงแล้วอันเทศบาลตลาดแรงนะครับ เพิ่นแข่งกีฬาพอดีเนาะครับสำหรับเมื่อวานนี้ผมมาถ่าย อีกจากน้อยก็ที่ถึงซอยเข้าบ้านกุดหัวลิงแล้วนะครับกุดหัวลิง นี่จะเลี้ยวขวาเข้าไปนี่นะครับกุดหัวลิง จะเป็นบ้านโน้นจีตุนบ้านกุดหัวลิงออกบ้านโน้นโกนะครับ ออกแล้วก็ข้ามซีไปพูนเขตตำบลสมป้อยนะครับ อำเภอจตุรัสได้นะครับข้ามซีไปทางพุ่นก็ที่เป็น เขตอำเภอจตุรัสครับเอาก็ขี่ตรงมาเรื่อยๆวันนี้พี่น้อง ขับมาบ่โดนหรอกครับขับมาบ่ไกลปานใดก็สิถึงบ้านลูกโพแล้ว นี่คือบ้านลูกโพนะครับ บ้านลูกโพ นะครับ บ้านหลุบโพนี่ก็เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่หมู่บ้านหนึ่งครับถนนหนทางก็เป็นสี่เลนตลอดทั้งแนวแบบนี้เลยนะครับพี่น้องตลอดทั้งแนวแบบนี้เลย นี่ครับ เนี่ย บางหมู่บ้านก็สิเป็นเกาะกลางแบบนี้เนาะครับบางหมู่บ้าน ในหมู่บ้านบางหมู่บ้านก็สิเป็นเกาะกลางแบบนี้ แต่บางจุดก็สิเป็น barrier กั้นเนาะครับ barrier ปูนแต่ว่าเป็นเกาะกลางแบบนี้ผมก็ว่า บ่ค่อยปลอดภัยปานใดเนาะครับบ่คือ barrier กั้นเนาะครับ นี่คือบ้านลูกโพนะครับต่อจากบ้านลูกโพก็ที่เป็นบ้านห้วยหนองจันทิเนาะครับ บ้านห้วยหนองจันทิหมู่บ้านเพิ่นจะเข้าไปข้างในแน่เนาะครับทางขวามือเฮา จะเข้าไปทางในแน่นี่ครับซอยเข้าไปก็ที่ไปข้างในนี่แหละเดี๋ยวหาโอกาสที่เข้าไปถ่ายในหมู่บ้านห้วยหนองจันทิอยู่พี่น้อง ว่าบ้านเพิ่นสิเป็นจั่งใดบ้านใหญ่ปานใดเนาะครับ เพราะว่าผมบ่เคยมีโอกาสเข้าไปในบ้านห้วยหนองจันทิเลยเข้าไปสุดก็แค่โรงเรียนบ้านเพิ่นเนาะ โอ้อันนี้ผู้ใดมาลืมลูกไว้นี่เนาะเนี่ยพี่น้อง คือบ่เอาลูกไปนำเนาะเนี่ย นี่ครับอันนี้ผมถ่ายมื้อวานนี่เด้อพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นน่าจะเอาไปแล้วนะครับ บรรยากาศพอออกจากบ้านห้วยหนองจันทิมาแล้วก็สิเป็นบ้านโนนแดงครับ บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านที่แปลกกว่าหมู่ครับเพราะว่าถนนหนทางเพิ่นจะเป็น6เลนเนาะครับ บ้านอื่นที่เฮาขี่ผ่านมาส่วนมากจะเป็น4เลนเนาะครับมองบ้านบริเวณบ้านโนนแดงไปเนี่ย จนฮอดบ้านข่าวนะครับ จะเป็นถนน6เลนนะครับเป็นถนนที่กว้างที่สุดในเส้นนี้นะครับ ที่กว้างที่สุดในเส้นนี้เลย เส้นจากหนองบัวระเวมาตัวเมืองชัยภูมินะครับ กะบ้านโนนแดงนี่นะครับถนนกว้างกว่าหมู่เขาเลยเป็น6เลนพี่น้อง พอเลยไฟแดงบ้านข่าวมาแล้วครับ พอเลยไฟแดงมาแล้วก็ที่เป็น เหลือ4เลนคือเก่าปะเนี่ยพี่น้องเลยจากไฟแดงมาแล้วก็ หดเหลือ4เลนคือเก่าจาก6เลนเนาะ สิเป็น ถนนหนทางเหลือ4เลนบัดเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าก็ยังเป็นเกาะกลางอยู่บ่แม่น barrier เนาะครับ ก็ต้องขับรถให้ระมัดระวังแน่จักหน่อยเด้อครับบางจุดก็บ่มีไฟส่องสว่างเนาะครับก็ ต้องระมัดระวัง ถ้าผู้ใดอยากพักรถก็นี่เด้อครับปตท.บ้านข่าวอยู่ซ้ายมือนะครับ เพราะว่าเฮาขี่มาจะมีปั๊มน้ำมันอยู่2ปั๊มนะครับออกจากหนองบัวระเวมาจะมีปั๊มพีทีอยู่บ้านโนนเปียกับปตท.บ้านข่าวนะครับผู้ใดจะพักรถก็จอดพักได้เด้อพี่น้อง ขับมาอีกบ่โดนนะครับผ่านบ้านหนองบัวขาวมาแล้วก็สิเข้าตัวเมือง ชัยภูมิครับนี่คือซุ้มประตู เข้าเมืองชัยภูมิเราเด้อนะครับพี่น้อง พอแดดส่อง ป้ายของเพิ่นก็งามงามครับสีทองอร่ามเลย นี่ก็มาถึงสี่แยกเนาะครับสี่แยกถ้าตรงไปพุ่นก็ที่เข้าตัวเมืองชัยภูมิเนาะครับ ถ้าเลี้ยวขวาเขาก็จะไปออกเป็นเส้นบายพาสเนาะครับเส้นบายพาสไปร่วมกับ ถนน201เนาะครับสีคิ้วชัยภูมิเนาะครับ นี่เอาผมก็ที่เลี้ยวขวาพาพี่น้องไปเบิ่งถนนบายพาสชัยภูมิว่าเป็นจั่งใดแน่เนาะครับ ทางเที่ยวที่จะ บ่ต้องเข้าเมืองเนาะครับ ออกบายพาสไปเลยครับเลี้ยวขวาไปนี่คือบายพาสชัยภูมินะครับพู้นครับโรงพยาบาลรามพี่น้อง ขาวๆตึกขาวๆสูงๆหมด นี่คือบรรยากาศถนนบายพาส ชัยภูมินะครับ พอถึงสี่แยกทั้งหน้านี่ก็สิเป็น ถ้าเลี้ยวขวาก็ออกจัตุรัสออกไปสีคิ้วนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็สิเข้าตัวเมืองชัยภูมินะครับถ้าตรงไปพูนก็ พูนออกไปสี่แยกลงต้มออกไปบัวใหญ่ออกไปขอนแก่นนะครับแล้วก็ไปเมืองเลยก็ได้ครับพี่น้องไปเมืองเลยก็ได้ ขึ้นสายเหนือก็ได้ครับไปรูท12ได้สบายครับถ้าตรงไปพุ่นนะครับ แต่ว่าผมจะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาเพื่อจะไปทำธุระแล้วก็ถ่ายบรรยากาศ ถนน201ว่ามีรถ หลายบันไดแล้วนะครับรถหลายบ่สำหรับถนน201ที่ รถจะเข้ามาในชัยภูมินะครับนี่ก็ถือว่ายังบ่หลายครับเบิ่งเหลียวเบิ่งรถแล้วก็ ยังคล่องอยู่ยังคล่องตัวอยู่ก็ขยับได้แต่ว่ามื้อนี้ผมว่าบ่แน่เด้อครับวันที่27เนี่ย รถอาจสิหนาแน่นแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามชมคลิปผมจนจบเนาะขอบคุณครับ